การดูดที่ผมรู้สึกในการทดสอบในคลิปนี้ จะมีไฟดูดที่ขาที่จมน้ำเท่านั้น คือบริเวณนี้ กระแสไฟที่ดูดผมที่ระยะ 10 เซนติเมตร ห่างจากสายตัวนำเส้นลาย 10 เซนติเมตร โวลต์ที่ดูดผมก็คือ 36 โวลต์ 300 ไมโครแอมป์ ที่ระยะ 10 เซนจะมีไฟที่ 36 โวลต์ กระแสดูดผมความแรงประมาณ 300 ไมโครแอมป์ พื้นน้ำตรงนี้ถึงขาผมนั้นมีค่าความต้านทานอยู่ที่ประมาณ 30 เคโอห์ม หมายความว่าถ้ามากกว่า 10 เซนติเมตร คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นมาก็จะไม่มีความรู้สึกก็โดนไฟดูดครับ พื้นที่ผมโดนไฟดูดก็จะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรตรงนี้เท่านั้น และไฟก็ไม่ได้ไหลขึ้นมาด้านบนครับ ตรงนี้ก็คือระยะ 0 เซนติเมตร ระยะ 10 เซนติเมตรก็จะอยู่ตรงนี้